สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วาวมีเคล็ดลับของผิวใสมาฝาก เอจล็อค Gentle Clean and Tone ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าและปรับสภาพผิวในขั้นตอนเดียว เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูค่ะ ว่าขวดนี้ของเขาดีจริงๆ
Audio Jungle.
ดูสิคะโฟมเริ่มแตกตัวกลายเป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นวดวนต่อไปเรื่อยๆ เนื้อครีมจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวกลายเป็นโทนเนอร์ ปรับสภาพผิวให้เราเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบหลังมือทั้งสองข้างว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนนะ
Audio Jungle.
โอ้โห นี่ขนาดแค่ล้างด้วยโฟมเฉยๆ ผิวยังใสขนาดนี้เลยนะคะ และพบกับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ
Audio Jungle.